สวัสดีจ้า โอ๊ย มดไต่ขา สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายสิพามาร้านปลาเนาะ ว่าสิมาหาซื้อปลาซื้อนกไปเลี้ยงว่าซั่น ว่างงานว่าเถาะ ก็เลยหาภาระให้เจ้าของ วันนี้ร้านที่มาซื้อผัดเป็นหมู่เก่าของพี่กวาง เป็นหมู่เก่าของสามี เพิ่นพากันไปนั่งกินน้ำชาอยู่พุ้นนะ คุณเห็นบ่เสื้อสีแดงพุ้นนะ ไปกินน้ำชาอยู่พุ้น ก็เลยว่า เอิ้นเมียไป โอ๊ย ข้อยบ่ไปกินเด้อ บ่มักกินน้ำชา ก็เลยเอากุญแจรถให้ มาถ่าอยู่รถแล้ว อยู่ข้างในมันก็เหม็นเนาะ เหม็นขี้ เพราะว่ามันมีหนูพร้อม มีหนู มีนก มีหนู แล้วก็เขาเจ้าก็กินนกน่ะมันเหม็นน่ะ กินอาหารนกมันเหม็น ข้อยทนบ่ไหว ข้อยก็เลยออกมาข้างนอกเนาะ เดี๋ยวยายสิพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในเด้อว่ามันเป็นจั่งใด อยู่เทิงอันต้นไม้นี่มันสิบ่มีอันกาขี้ใส่ข้อยซะบ่ล่ะ ปลาอีหยังตัวน้อยๆ เนี่ย เอาบ่มีหูหรอ ไม่ได้เสียเตหรือเขาเจ้า เอาบ่อยเขาเจ้า ก็บ่เห็นมีปลาอีหยัง ไม่เห็นจะมีปลาอีหยังเลย อันนี้ปลากัดมั้งนี่นะ ปลากัดบ้านเฮาน่ะนะ ตัวนี้เหมือนจะไม่ค่อยรอดเลยนะ เกล็ดมันลอกเกล็ดแล้วมันคาบเกล็ดเลย อันนี้ปลากัดนี่สวยมากเลยนะ ปลากัด งามขนาดปลา โอ้ ตัวนี้แฮงงามคักน่ะ สวยมากเลย มื้อนี้ยายว่าสิมาหาซื้อปลาว่าซั่น ซื้อไปเลี้ยงไว้ ซื้อไปเลี้ยงอยู่เฮือนน่ะแหม โอ้ ตัวละ 20 ลิงพุ้นน่ะ อุ้ย งาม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  ตัวละ 200 ซื้อปลากัดไปเลี้ยงอยู่บ้านดีกว่า ตัวนี้ตายบ่ ตัวนี้งามเนาะ มันแผ่ปีกงามคักงามว่าเนาะ สวยขนาดเลย ปลาผ้าหู ปลาอหย่าง ก็ว่ามีปลาเนี่ย ไม่ค่อยมีปลาอย่างเลย มันก็สวยอยู่เนาะ ถ้าเขาเอิ้นปลาอหย่างอยู่ ยายสิมาซื้อปลานี่ล่ะไปเลี้ยงอยู่เฮือนนะ โลละเหรียญ ตัวละคล้ายๆว่า10 บาท ตัว8 บาท 8 บาท ตัวละ8 บาทสิซื้อปลานี่ล่ะไปไว้อยู่เฮือน งามเนาะ มันแผ่ปีกโอ้งามงามเนาะ
Sorry ass DJ.